สวัสดีค่ะ วันนี้มาเข้าครัวนะคะ จะทำเมนู ต้มกะหล่ำปีใส่หมู หมูหมัก พริกไทยดำนะคะ อันนี้จะเป็นนี่ค่ะกะหล่ำปีที่ปลูกเองนะคะ ที่หลังจากวันนั้นเราลงคลิปไว้แล้วนะคะ วันนี้จะมาทำกับข้าวแล้วค่ะ นี่ค่ะกะหล่ำปี นี่ค่ะ อันนี้จะไม่ได้แบบไปยัดเลยนะคะ อันนี้จะเป็นผ่าซีกเอาค่ะ ง่ายๆ ใส่ลงไปในน้ำร้อนเลยค่ะ แต่ถ้ายัดมันก็น่ากินนะคะ แต่ว่าชิ้นมันใหญ่อะค่ะ อันนี้ถ้าเราตัดตัดเป็นซีกๆ มันก็ตักใส่ถ้วยง่ายๆค่ะ เรากินไม่หมด เอาตักแค่พอกินค่ะ ผักปลูกเองเราทำกับข้าวกินเราก็กินแล้วเราก็รู้สึกดีอะค่ะ ปลอดภัย นี่ค่ะ แล้วก็ใส่กะหล่ำปีที่เราหั่นผ่าซีกไว้แล้วนะคะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ นี่ค่ะ พอประมาณนะคะ นี้เห็ดหอมแห้งนะคะ แช่น้ำไว้พอนิ่มแล้วนะคะ ใส่ลงไปในต้มด้วยค่ะ เขาจะ หอมค่ะ นี่ค่ะ พอเดือดแล้วนะคะ เราก็หรี่ไฟหรี่ไฟเบาๆนะคะ ตุ๋นไปค่ะ ให้ผักเปื่อยนิดนึงค่ะ หยอดน้ำตาลทรายนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ หลังจากเราปรุงรสเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตุ๋น ให้กะหล่ำปีเปื่อยอีกสักพักนะคะ นี่ค่ะ เปื่อยๆเลยค่ะ นี่ค่ะ น่ากินไหมคะ ต้มไม่นานเลยนะคะ ประมาณ ยี่สิบ กว่านาทีค่ะ กะหล่ำปีก็เปื่อยแล้วค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ขอกินข้าวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ